เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟังในหัวข้อเรื่อง ความอดทนใดไม่เท่าสัจจะวาจา เกียรติของสัจจะ ศักดิ์ศรีแห่งวาจา นำมาซึ่งความอดทน เมื่อทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรานั้น อาจมีห้วงแห่งเวลาของการอดทน ในความทุกข์ยากลำบากกับการตัดสินใจ ที่วัดด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีในหัวใจของตนเอง ในบางห้วงเวลาเราอาจรู้สึกว่า เราอาจไม่มีค่าสำหรับใครบางคน เหมือนเราอาจไม่ดีพอ หรือว่าไม่ดีพร้อมสำหรับใครๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากเราเชื่อมั่นว่า คุณธรรมที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรานั้น เป็นความดี เป็นความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เราก็มีคุณค่าอยู่ในตัวของเราเองแล้ว บางห้วงเวลาที่เราได้ตัดสินใจกล่าวคำมั่นที่เป็นสัญญา ในคำพูดและเป็นสัจจะในการกระทำของตนเองเอาไว้ จงรักษาเกียรติของสัจจะนั้นเอาไว้ให้มั่นคง จงรักษาศักดิ์ศรีของตนเพื่อดำรงไว้ซึ่งคำสัญญา แม้คำพูดและสัจจะวาจานั้น จะทำให้เราต้องอดทนและฝืนใจ แต่มันกลับดำรงและรักษาไว้ซึ่งความเด็ดเดี่ยวของใจเรา สัจจะบางครั้ง มันก็ฝืนความรู้สึก วาจาบางครั้ง มันก็ฝืนใจตัวเอง คำมั่นสัญญา มันอาจเป็นสิ่งที่บีบคั้นหัวใจเราให้ต้องอดทน คุณธรรมของคน คือการต้องรักษาเกียรติของคำพูด พูดแล้วจะต้องทำให้ได้ ในสิ่งที่ตนเองได้ลั่นวาจาเอาไว้แล้วนั้น บางอย่างก็ขัดใจกับความรู้สึก บางอย่างก็ต้านทานขานอำนาจของกิเลสที่พรั่งพรูขึ้นมา บางครั้งในห้วงเวลาของความรู้สึกที่ต้องยากต่อการตัดสินใจ เพราะความอ่อนแอนั้น บางครั้งสัจจะวาจานี้ อาจทำให้ตัวเรานั้นเข้มแข็ง และกล้าตัดสินใจที่จะหันหลังก้าวเท้าเดินออกมา จากปัญหาหรือความเจ็บปวด ที่ตัวเรากำลังต้องเผชิญอยู่ณเวลานั้น หากเราไม่กล้าตัดสินใจหรือว่าเราไม่เข้มแข็งพอ ด้วยเหตุเพราะความอาลัย ความลุ่มหลงในความรัก ในกิเลสตัณหาทั้งหลายนั้น จงเลือกที่จะใช้คุณธรรมนี้ ให้เป็นคำมั่นสัญญาของตน เพื่อตัดขาด เพื่อละ และเพื่อปล่อยวางหัวใจของเรา ว่าตัวเรานั้นจะทำเพื่อเป็นการรักษาเกียรติของวาจา และรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีของตน อดทนแค่ไหน ทุกข์ยากแค่ไหน ก็จะต้องทำให้ได้ เสียน้ำตาแค่ไหนก็จะยอมแลกเพื่อรักษาคำพูด และการกระทำในคุณธรรม สัจจะวาจาของตน ที่ได้ให้คำมั่น อธิษฐานใจเอาไว้ เราจะไม่ยอมผิด แล้วกลับคำกลืนน้ำลายของตัวเอง เพื่อเปลี่ยนคำพูดลบการกระทำของตนที่เคยลั่นวาจาไว้กับใคร แล้วทำลายเกียรติของตัวเอง ต่อให้ตายก็จะไม่มีวันหันหลัง เดินกลับไปสู่วังวนแห่งชีวิต บนเส้นทางเดิมที่เคยผิดพลาดอีก ต่อให้ตาย ก็จะเดินออกไปจากกองทุกข์นี้ให้ได้ อย่างไม่มีวันเหลียวหลัง หันกลับไปมองอย่างอะไรอีก ระยะทางพิสูจน์ม้าฉันใด กาลเวลาย่อมพิสูจน์คนฉันนั้น อดทนได้เข้มแข็งได้ เราจะชนะ ทุกอย่างได้ด้วยเช่นกัน บางห้วงเวลาอาจพิสูจน์ความอดทนของใจ แต่สิ่งที่เราได้คืนกลับมาบนความสำเร็จนั้นคือชัยชนะของความเข้มแข็ง ทางด้านจิตวิญญาณของความศรัทธาที่เรามีอยู่ในตัวเองอย่างล้นพ้น ชนะใจของตัวเราเองได้ก็ชนะได้ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมานั้น ล้วนเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเหตุ จากผลของกรรมที่ตัวเราเองได้เคยสร้างและกระทำเอาไว้แต่หนหลัง กรรมจากชาติปางก่อน อาจย้อนคืนมาเพื่อให้เราได้คิด ได้ทบทวนบางอย่างอีกครั้ง ว่าความอาลัยในตัณหานั้นเป็นภัยอันใหญ่หลวง ตามหลอกหลอนข้ามภพข้ามชาติ นำพาความเจ็บปวดมาให้ดวงจิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่จบไม่สิ้นเสียที ตัดตัณหาได้ ตัดบ่วงอาลัยให้ขาด ตัดภพชาติให้สิ้น แล้วจงนำพาชีวิตของตนเองนั้น ให้อยู่บนวิถีของความถูกต้อง ในสัมมาปฏิปทา บนเส้นทางแห่งธรรมอันประเสริฐ อันเป็นเส้นทางสายเอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันหาที่สุดมิได้ สาธุเจริญธรรมขอนอบน้อมและสาธุการแด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณเป็นของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย